สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นเย็นวันจันทร์นะคะ ประมาณ 5:30ค่ะ ฝนตกทั้งวันนะคะ เพิ่งหยุดตกค่ะ เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกมานะคะ ออกมาสำรวจป่าเห็ด ไม่เจอแม้แต่เงาของเห็ดค่ะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะเกิดนะคะเห็ด แต่เรามาเจอ Blueberry ค่ะ Blueberry ก็เริ่มจะสุกนะคะ ก็จะสังเกตเห็นสีของมันนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยสุกแล้วนะคะ แบบนี้สุกแล้วนะคะ สีน้ำเงินเข้ม รุ่นนี้สีน้ำเงินอ่อนหรือว่ายังออกม่วงๆเนี่ยยังไม่สุกนะคะ อร่อยมากค่ะ Blueberry เดี๋ยวเราจะ เบนเข็มมาเก็บ Blueberry นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอออกไปที่หน้าปากซอยเราก็จะเก็บสตรอเบอรี่ป่านะคะ อันนี้ยังไม่สุกดีนะคะ เนี่ยม่วงๆเนี่ยยังไม่สุกดี มีทั้งสุกและไม่สุก เราก็จะเลือกเก็บแต่สุกนะคะ โอ้ย เก็บมือก็ยังมันมือเลยเนี่ย รุ่นเนี้ย ดกแบบเนี้ย ตอนที่เขายังดิบๆเลยก็เป็นสีเขียว ต่อมาเขาก็จะออกสีชมพู สีม่วง สีก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ ปีนี้สงสัย Blueberry ถ้าจะดกค่ะเพื่อน เพราะว่าเท่าที่เห็นตอนนี้มันดกนะคะ ดก ไปค่ะ ไปจริงๆละทีนี้ไปเก็บสตรอเบอรี่ป่ากัน เดี๋ยวเราจะเก็บข้างหน้านี้นะคะสตรอเบอรี่ป่า ก็จะรกหน่อยนะคะ จริงๆอ่ะเขากว้างมากเลยนะแต่ว่าเขาตัดไม้แล้วก็เอาไม้ที่ตัดเนี่ยมาทับไว้ค่ะก็เลย เหลืออยู่หน่อยนึงนะคะ หน่อยนึงที่ว่าก็เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าลูกใหญ่ค่ะ นี่ ลูกใหญ่มากเลยสุกงอมนะคะ เขาสุกเร็วมากเลยนะคะสตรอเบอรี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆได้แดดดีๆเนี่ย จากที่วันนี้ยังเขียวอยู่พรุ่งนี้แดงแล้วเงี้ยค่ะ เยอะมากเลย ข้างหน้านู่นเต็มเลย โอ้ยเต็มเลยเยอะมากเลย นี่ค่ะ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยเยอะแยะเลย ในนี้ก็เต็มเลยนี่ ข้างในนู่นอีก นี่ค่ะ ชมความงามเสร็จแล้วก็เก็บกันเลยสตรอเบอรี่ป่านี่เก็บยังไงก็ไม่พอกินค่ะ เพราะว่าเขาลูกเล็กแล้วก็เขาก็อร่อยนะคะหอมหวานอร่อย อร่อยกว่าสตรอเบอรี่ปลูกหลายเท่าเลยแหละ หลังฝนตกเนี่ยโหยิ่งสวยค่ะเพื่อนแดงสดเต่งนะคะ ร่วงไปลูกนึง โอ้ยเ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 อ้ย เกือบร่วง คือว่าเขาร่วง ง่ายมากเลยนะเวลาที่เขาสุกงอมแล้วเนี่ย โดนนิดเดียวอ่ะเขาก็จะหลุดแล้วอ่ะ สุกงอม เต่งตึง แดง สด สวยมากเลย แต่ว่าเก็บก็จะยากนิดนึง เก็บยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันรกเนาะ มันรก อาจจะต้องแหวกหญ้าเข้าไปหา บางจุดต้องแหวกหญ้าเข้าไป เหมือนได้ยินเสียงคน เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้ก่อน ดูความใหญ่ค่ะนี่ อันนี้เราชิมเลย หอมหวาน สุดยอดอ่ะ คือมันไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบกับสตรอเบอรี่ป่าได้ ถ้าพูดถึงความอร่อยอ่ะ อร่อยมากๆอ่ะ กินยังไงก็ไม่เบื่อ กินได้ทุกวัน กินยังไงก็ไม่เบื่อ เก็บแค่ไหน เก็บได้เยอะแค่ไหนก็ไม่พอกิน ชอบทั้งบ้านนะคะ เด็กๆเนี่ยชอบเป็นพิเศษ คนที่มีลูกน้อยเนี่ยเขาก็มักจะพาลูกออกไปเก็บสตรอเบอรี่ป่านะคะ เป็นกิจกรรมพ่อแม่ลูกเนี่ย ดูความงามของสีค่ะ Blueberry กับสตรอเบอรี่ป่า สีน้ำเงินกับแดง สีสันสวยงามมาก โอ้โห ดูความดก ดูความดกค่ะเพื่อนไม่ธรรมดา โอ้ย โอ้ย ดูนี่ นี่ สีแดงสดแบบว่า โอ้ย สีแดงสดสวยงามมากเลยอ่ะ ทั้งสวยทั้งอร่อย คือมันสวยจนไม่อยากจะเก็บเลย แต่ก็ต้องเก็บ เพราะว่ามันวายเร็ว ถ้าสุกแล้วเนี่ยเขาจะวายเร็ว อลังการสุดๆสตรอเบอรี่ป่าวันนี้ ครั้งก่อนก็อลังการวันนี้ก็อลังการ อลังการทุกครั้ง ปีนี้เป็นปีทองของสตรอเบอรี่ป่าค่ะมันเยอะมาก ดูความใหญ่ของลูกนี้ซะก่อนค่ะนี่ เปรียบเทียบไซส์ใหญ่กว่าเพื่อน เกือบเท่าสตรอเบอรี่ปลูกอะ่ะ โอ้โหอลังการมากความงามไม่ธรรมดา ไซส์ก็ไม่ธรรมดา แสดงว่าแถวนี้เขาได้ปุ๋ยดีดินดีนะคะดินดี เขาเลยสวยเป็นพิเศษไซส์เลยใหญ่ ไม่รู้จะเก็บมุมไหนก่อนดี ตรงไหนก็แดงไปหมด มองทางไหนก็แดงไปหมด ดีนะคะเนี่ยวันนี้ฝนหยุดน่ะเลยได้ออกมาแป๊บหนึ่งตอนเย็น เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปเข้างานกะยาว ก็จะไม่ได้เก็บไป24ชั่วโมง เข้ากะ9โมงเช้าออกกะ วันพุธ9โมงเช้านะคะ24ชั่วโมงกะยาว วันนี้ไซส์แบบไม่ธรรมดาวันนี้ ไซส์สตรอเบอรี่ป่าวันนี้ไม่ธรรมดาสตรอเบอรี่ป่าไซส์สตรอเบอรี่ปลูก บางลูกก็โดนกิน โดนทากโดนหนอนโดนแมลงมากิน แบ่งๆกันค่ะ คนกระหนอนกระทากกระแมลง <laughs> ป่าเขาอุดมสมบูรณ์นะคะเยอะมากเลย เนี่ยอันนี้แดงแค่ฝั่งเดียว มันจะเฟื่อนนะคะถ้าแดงยังไม่ทั่วลูกเนี่ย ดูค่ะเก็บแป๊บเดียวเองอะ กลบ Blueberry ไปแล้ว แต่ละลูกไม่ธรรมดา เอาลูกใหญ่สุดมา นี่ก็เอาลูกใหญ่สุดมาลูกใหญ่สุดมา ใหญ่สุดสุกงอมแดง ดูข้างหน้าก็ไม่ธรรมดา นี่ อลังการงานสร้างสุดๆ นี่อีกนี่ เยอะจนไม่รู้จะเก็บลูกไหนก่อน มองไปทางไหนก็แดงไปหมด นี่ ปีทองสตรอเบอรี่ป่า Smultron นะคะ Smultron ชื่อภาษาสวีเดนก็จะออกเสียงยากนิดนึงนะคะ โว้ยเยอะมากเยอะมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยอะจนแบบว่ากรี๊ดไม่ออกละ อึ้งค่ะ อึ้งอึ้ง อึ้งในความดก นี่ ที่สำคัญคือเขาลูกใหญ่อ่ะ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ บริเวณนี้ลูกใหญ่จริงๆ ใหญ่กว่าทุกที่ที่ผ่านมาที่เคยเก็บมา เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากเลย อะไรมันจะเยอะป่านนี้เนี่ยฮะ โอ้ยดูไซส์ลูกนี้สักก่อน อันนี้ขอกินเลยแล้วกันลูกนี้มันใหญ่มากเลยอะ อร่อยมากค่ะ หวานหยาดเยิ้มปานน้ำผึ้ง ไม่ได้โม้นะคะจริงๆ คือถ้าจะเปรียบความหอมความหวานของเขาเนี่ย มีสิ่งเดียวที่จะเปรียบได้ก็คือน้ำผึ้ง ประมาณนั้นเลย ล่วงเลย สุกงอมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะหลุดง่ายมากเลย นี่อยู่ลูกนึงเหมือนจะเน่าลูกเนี้ยเน่า ล้นกำมือล้นตะกร้า อัปเดตตะกร้าค่ะ ล้นแล้วจริงๆ แล้วล้นแล้วล้นอีก จักรยานอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ